ทำไมเธอยังไม่นอนอีกแล้วเนี่ย แล้วนี่อะไรกัน เธอยังไม่ได้กินยาเหรอ อันนี้กินยาซะ
มีอะไรเหรอ
ฉันโกรธเธอ เพราะเธอไม่ยอมกินยายังไงล่ะเอากินซะ
รู้ไหมว่าเธอน่ะโกหกไม่เป็นเลยนะ บอกมาสิ เธอปิดบังอะไรจากฉันอยู่นะ
เปล่านี่ไม่มีอะไรปูนำ
ฉันไม่มีสิทธิ์รู้หรือยังไงกัน
ไม่มีอะไรจริงๆฉันไม่ได้ปิดบังอะไรกินยาของเธอซะ
งั้นสาบานกับฉันมาว่าเธอน่ะ จะไม่ปิดบังอะไรกับฉันเป็นอันขาด มีอะไรล่ะคะ
วิทยาลักพาตัวพ่อฉันไป แล้วคนของวิทยาขังพ่อฉันเอาไว้ พวกนั้นไม่ให้เขากินน้ำด้วยซ้ำไป ฉันเองไม่เคยทำอะไรเพื่อพ่อ วันนี้ฉันจะทำเพื่อพ่อของฉัน ไม่ว่าพวกนั้นจะมีกำลังมากแค่ไหน วันนี้ฉันจะต้องหาพ่อของฉันให้เจอ แล้วฉันจะพาพ่อกลับมาบ้านให้ได้ ฉันจะต้องทำให้ได้
ไฟรักแดนเถื่อน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 1 ทุ่ม 50 นาที